ต่อไปตัวที่10ตัวที่10น่าจะเป็นของยากหรือเปล่า ห้ามน็อกดาวน์ แล้วก็ต้องห้ามโดน Mega Punch ของศัตรู อันนี้มา Mega Punch นี้หลบยากด้วยนะ สวัสดีท่านผู้ชมนะครับพบกับผมชายพีนะครับเอาละฮะช่วงนี้ก็งานยุ่งมากก็มีเวลาก็กลับมากันอัดคลิปต่อนะทุกคนก็ตอนนี้ก็ มาเล่นโหมด story ของดีเอโก้ตอนนี้มันก็น่าจะมาหลายวันแล้วทุกคนก็ quest แรกก็คือห้ามโดน Mega Punch ของศัตรูก็ไม่น่าจะได้โดนหรอกทุกคนก็ เลือดอยู่แค่นี้โดนก็บ้าแล้ว ก็ผ่านตัวแรกไปได้ด้วยดีนะทุกคน มาตัวที่สองตัวที่สอง ก็ห้ามโดน Mega Punch ของศัตรูเหมือนกันอันนี้ผมจะบอกว่า quest อันสุดท้ายเนี่ยคือจะทำยากหน่อยส่วนอันที่1กับอันที่2เนี่ยคือจะง่ายเลย โดยปกติแล้วถ้ามี ของขึ้นทองหมดก็จะต่อยง่ายนะทุกคนส่วนอันที่3ก็ต้องดูว่า quest แต่ละอันเนี่ยมันทำอะไรกันบ้าง มาต่อกันตัวที่3ตัวที่3ก็ห้ามน็อกดาวน์ก็คือห้ามล้ม ห้ามล้มนะทุกคน ส่วนอันที่2ก็ห้ามโดน Mega Punch ของศัตรู quest แรกๆก็จะไม่ค่อยมีอะไรนะทุกคนต่อยหมัดเดียวก็ <laughs> ร่วงตลอด ตัวที่4ตัวที่4อันนี้ก็ห้ามน็อกดาวน์เกิน3ครั้ง ครั้งเดียวก็ไม่น่าจะถึงนะทุกคน มากับตัวที่5ตัวที่5ก็โดน Mega Punch ห้ามโดน Mega Punch ของศัตรู เลือดต้องมากกว่า 50% จบภายในยก3ส่วนตัวที่6ชนะภายในยก1และต้องใช้ไม่ห้ามใช้ Mega Punch ด้วยทุกคนห้ามใช้ Mega Punch อ่านผิด ก็ชนะภายใน3ยกแต่อันสุดท้ายต้องภายใน ยก1นะทุกคน ต่อไปตัวที่7ห้ามน็อกดาวน์เกิน3ครั้งแล้วก็ ต้องชนะภายในยก2ถ้ายก3ก็จะได้แค่2ดาว ต่อไปก็ตัวที่8ห้ามโดนเมกะพาของศัตรูทุกคน ห้ามโดนสตันของศัตรูเกิน2ครั้งนะทุกคนก็คือห้ามมึนอ่ะเดี๋ยวขอเปลี่ยน หน่อยต้องรู้สึกต้องใช้เมกะพันก็ต้องชาร์จกันบ้าง ผมพยายามจะกอพวกที่ไอไม่สำคัญออกนะยิ่งกอ <laughs> มันจะลดระยะเวลาเยอะเลยทุกคน ถ้าไม่มีกระจับฟันยางของตัวสติงบีก็ หรือไม่มีไอตัวหมัดทินิตี้นะทุกคนก็แนะนำ รอยก2กินน้ำอัดลมเพื่อใช้เมกะพันนะทุกคน แต่ถ้ายังมีทินิตี้หรือมีกระจับฟันยางสติงบีก็สบายหน่อย ภายในครึ่งยกแรกก็สามารถทำได้แล้ว ต่อไปก็ตัวที่10ตัวที่10ห้ามน็อกดาวน์แล้วก็ห้ามโดนเมกะพันของศัตรูด้วย จริงๆที่ชาร์จคือหลบ Mega Punch ไม่อยากจะหลบนะทุกคนแต่ วิธีแก้หลบหมัดแรกแล้วต่อด้วย Mega Punch อันนี้ได้เลย แต่ดูทรงน่าจะไม่ต้องใช้ Mega Punch นะทุกคน อ่ะ โดนแน่เลย อ่ะไม่โดนทุกคนอันนี้หลอกต่อยได้สบาย จริงๆ Mega Punch นี่ก็หลบไม่ยากนะ มาต่อไปโหมดระดับยากหน่อย quest แรกก็ห้ามน็อกดาวน์เกิน2ครั้งชนะภายในยกที่2 quest ไหนที่ไม่หลบ Mega Punch ก็ไม่อยากจะหลบเลยทุกคน ขี้เกียจหลบมาก แต่ถ้าหลอกต่อยเป็นก็สบายหน่อย ถ้าอยากเรียนรู้วิธีการหลอกต่อยส่วน quest นี้ก็ห้ามโดนเป็นกำบังของศัตรูถ้าอยากรู้วิธีการหลอกต่อยนะทุกคนก็สามารถไปหากลุ่มแชท Open Chat ของกลุ่มเกมนี้ได้ทุกคนรู้สึกจะมีพวก รุ่นใหญ่ ถ่ายทอดวิธีการเล่นมาเยอะแยะเลย ถ้าไม่รู้อะไรก็สามารถถามในกลุ่มนี้ได้เลยถามอะไรตอบได้เหมือนอับดุลเลยทุกคน <laughs> ถามอะไรตอบได้ ลิงก์ Open Chat จะไม่ขอไว้ใต้คลิปนะทุกคนเผื่อการต่างชาติ เอาเฉพาะแค่คนไทยพอ ส่วนที่3ห้ามโดน Mega Punch แล้วก็ห้ามน็อกดาวน์ วิธีหลบ Mega Punch อันนี้ถ้าไม่อยากหลบก็มันต้องหลบอ่ะทุกคน อันนี้หลบไม่ยากทุกคน ดูหมัดดีๆแต่ถ้าจะใช้ Mega Punch สวนแม่ก็ต้องหลบประมาณ4หมัด เพราะหมัดที่1หมัดที่2หมัดที่3รู้สึกสวนไม่ได้ทุกคนมันเป็นหมัดเร็วมากสวนไม่ได้เลย แต่รู้สึกไม่น่าฟื้นแล้วมั้ง ขึ้นมางี้ต้องโดน Mega Punch แน่นอน วิธีการหลบนะทุกคนหลบหมัดที่1แล้วก็หมัดที่2หมัดที่3หมัดที่4แล้วก็ Mega Punch สวนนะส่วนหมัดที่5ไม่ต้องรอ จริงๆก็เหมือนต้องรอ <laughs> ดูสภาพแล้วหลบ5หมัดไม่ต่างกัน4หมัดเลยทุกคน หมัดเมกะพันนี้จะสวนดื้อๆไม่ได้ ไม่เชื่อลองดูและจะรู้ว่าสวนไม่ได้ ต่อไปตัวที่ 4 ตัวที่ 4 ห้ามน็อกดาวน์เกิน 2 ครั้ง แล้วก็ชนะภายในยก 2 ต่อไปตัวที่ 5 ห้ามโดนเมกะพันของศัตรูเลือดต้องมากกว่า 50% ด้วย ถ้าเลือดต่ำกว่า 50 ก็น่าจะไม่เสร็จครบ 3 ดาวนะทุกคน เมกะพันนี้ก็ต้องเหมือนกัน 4 จังหวะ หลบหมัดที่ 1 หมัดที่ 2 แล้วสวนนะทุกคน ไม่ใช่หลบไม่แรกแล้วสวนนะไม่ได้นะ เพราะหมัดที่ 2 มันเป็นแยบ มันสวนไว เราจะเมกะพันสวนไม่ทันทุกคน หรือถ้าใครเก่งก็หลบแม่ง4หมัดเลย ต่อไปตัวที่ 6 ห้ามใช้เมกะพัน แล้วก็อะไรชนะด้วย ยกที่ 1 ต่อยตัวระดับยากหลังๆเริ่มลุกขึ้นมาบ่อยมากทุกคนไม่ใช่หมัดเดียวว่าจะนอนแล้วนะเริ่มจะต่อยไม่ตายแล้ว ต่อไปตัวที่7ห้ามน็อกดาวน์แล้วก็ชนะภายในยก2น็อกดาวน์ห้ามเกินเท่าไหร่2ครั้งครั้งเดียวได้นะทุกคนแต่ห้ามเกิน2ต่อไปตัวที่8ห้ามโดนเมกะบังของศัตรูเลือดต้องมากกว่า 50% แล้วก็จบภายในยก2ก็ต้องเป็นกระจับซะหน่อยทุกคน หลังๆเริ่มจะไม่ค่อยไหวแล้วเหมือนโดนต่อยทีน่าจะมืด อ่ะเมื่อกี้น่าจะอ่านคุยผิดน่าจะต้องชนะภายในแค่ยก3 มาต่อไปตัวที่ 9 ห้ามโดน stun 1ครั้ง แล้วก็ห้ามโดน Mega Punch 2ครั้ง เอ้ย ไม่ใช่เดี๋ยวต้องใช้ Mega Punch 2ครั้งทุกคน รอบนี้สบาย ใช้ Trinity ยังไงก็ Mega Punch ต้องได้ใช้ทุกคน แต่ถ้าไม่มี Trinity ก็แนะนำนะทุกคนหมัดไฟ หมัดไฟรู้สึกจะใช้ดีกว่า Trinity นี่นะ ถ้าเรื่องเก็บหลอด hyper เนี่ย อย่างนี้เรียบร้อยใช้2ครั้งครบ ภายในยกหนึ่งด้วย ถ้าสำหรับคนปกตินะก็ยกแรกอ่ะคือได้ใช้อยู่แล้ว Mega Punch แต่ต้องรอจบยกแรกเพื่อกิน บาร์ เพื่อจะได้ใช้รอบ2ได้ง่ายๆทุกคน ต่อไปตัวที่10ตัวที่10น่าจะเป็นของยากหรือเปล่า ห้ามน็อกดาวน์ แล้วก็ต้องห้ามโดน Mega Punch ของศัตรู อันนี้มา Mega Punch นี้หลบยากด้วยนะ แต่ไม่เป็นไรทุกคนหลบบัตรแรก Mega Punch สวนง่ายดี พูดเหมือนง่ายแต่จริงๆมันก็ไม่ได้ง่ายหรอกทุกคน แต่ก็พยายามหลบให้ได้นะทุกคน3จังหวะเอง รู้สึกเมกะพันสุดท้ายรู้สึกจะต้องหลบ หมัดตรงข้ามออกหมัดซ้ายหลบขวาออกหมัดขวาหลบซ้ายนะทุกคน หมัดนี้ไม่ยาก แต่ถ้ายากก็ใช้วิธีนี้ เลี้ยง hyper มาไล่เลี่ยกันเลยทุกคน เห็นไหมฮะลบไม่ยากเลย ลบง่ายนิดเดียว เรียบร้อยตัวสุดท้ายก็ไม่ได้ยากมากทุกคน ก็เสร็จที่เรียบร้อยเหมือนแจกของให้ฟรีๆเลย สำหรับคนที่ไม่ผ่านก็สู้ต่อไปทุกคน quest นี้ก็รู้สึกจะไม่จำกัดนะ เอาล่ะทุกคนคลิปนี้ก็จบเท่านี้แล้วกันถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แต่ถ้าคุณเคก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ